ถ้าเพื่อนๆมือใหม่นะบางทีเพื่อนๆเนี่ยขับรถเลนซ้ายมันก็จะมีแบบถ้าใกล้ๆพวก บี ที เอส พวกอะไรนี้มันจะมีรถจอดทางฝั่งซ้ายใช่ไหม ก็ผมแนะนำให้วิ่งเลนกลางนะนะครับพี่ตั้มวิ่งเลนกลางเหรอใช่ครับเปิดไฟเลี้ยวขวาสินะครับดูกระจกมองข้างมีรถมาไหมมีพี่ตั้มแต่มันอยู่ไกลนะอ่ะอยู่ไกลก็เบี่ยงมาสิครับเบี่ยงมาเท้ามาที่เบรกครับ นะครับเข้ามาแล้วปิดไฟเลี้ยวครับเท้ามาที่เบรกแต่เบรกเบาๆครับให้รถช้าลง
สวัสดีครับผมผมพี่ตั้ม TAMIYA นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆนะครับออกไปถนนใหญ่นะครับ พาเพื่อนๆขับรถออกไปบนถนนสำหรับเพื่อนๆมือใหม่นะคนไหนที่อยากขับรถฝึกออกไปขับรถนะครับออกไปขับรถบนถนนใหญ่คนเดียวนะครับ ผมก็จะทำเป็น guideline นะครับเป็นสถานการณ์จริงบนถนนจริงนะครับให้เป็นตัวอย่างสำหรับเพื่อนๆนะครับใครที่กำลังจะฝึกขับรถออกถนนใหญ่ดูคลิปนี้เลยนะครับผมอ่ะ อยากดูแล้วใช่ไหมครับก่อนที่จะไปดูครับฝากเพื่อนๆกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับกดไลค์ใช่ไหมครับถ้ากดแล้วไปไปดูกันครับไป
นะครับเพื่อนๆมือใหม่นะเวลา จะขับออกถนนใหญ่ครั้งแรกนะครับ เอ่อก็วิ่งในซอยมาใช่ไหมออกจากบ้านมานะครับเวลามา ฝึกขับรถนะครับในซอยแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันมีรถจอดอยู่ข้างทางนะครับ มองกระจกมองข้างฝั่งขวาก่อนมีรถมาไหมไม่มีครับเบี่ยงออกมาครับ นะครับแล้วก็ด้านหน้ามีรถมาอุ้ยตายแล้วพี่ตั้มทำยังไงครับ นะครับให้กระจกมองข้างฝั่งซ้ายเลยท้ายรถก่อนแล้วก็เบี่ยงเข้าฝั่งซ้ายครับดูกระจกมองข้างก่อนนะมีมอเตอร์ไซค์แทรกมาไหมถ้าไม่มีเบี่ยงมาครับเบี่ยงมา แล้วก็วิ่งเลนซ้ายครับอ่าถ้าวิ่งในซอยที่มีรถจอดอย่างเงี้ย ไม่ต้องไปซีเรียสนะว่าต้องวิ่งเลนซ้ายเลนขวานะครับมันไม่มีเลนนะครับมันไม่มีเลนนะครับ อ่าจริงๆนะครับเพื่อนๆหลายคนแบบโอ้ยพี่ตั้มพูดยังไงได้ยังไงมันไม่มีเลนรถมันก็มีเลนซ้ายเลนขวาใช่ครับแต่มันมีรถจอดดังนั้นเราก็ต้องดูว่าเราจะวิ่งเลนไหนได้บ้างนะครับเพราะมันเหลืออยู่เลนเดียวนะครับก็ต้องแบ่งกันไปนะครับอ่ะทีนี้เมื่อเราวิ่งมาถึงถนนหลักแล้วนะครับเราจะเข้าเลนซ้ายนะครับเราจะเลี้ยวซ้ายเข้าถนนใหญ่นะครับเปิดไฟเลี้ยวซ้ายครับ อ่ะระวังมอเตอร์ไซค์วิ่งสวนด้วยนะนะครับ นะครับเวลาเราเราจะออกถนนใหญ่ใช่ไหมครับเราจะเลี้ยวซ้ายเลนในสุดดูฝั่งขวาก่อนเลนในสุดมีรถมาไหม มีครับหมุนรอหนึ่งรอบก่อนนะค่อยๆเหยียบไปช้าๆครับดูเขาเขาเปิดไฟเลี้ยวแสดงว่าเขาจะเลี้ยวเข้าซอยครับเราออกไปได้เลยครับออกไปนะครับเราอยู่เลนซ้ายก่อนนะนะครับโค้งมาค่อยๆโค้งมาอยู่เลนซ้ายนะครับ อยู่เลนซ้ายก่อนนะครับแล้วคือล้อตรงครับอ่า เติมคันเร่งไปครับดูกระจกมองข้างฝั่งขวาครับเปิดไฟเลี้ยวขวาค้างไว้คันด้านหลังครับเปิดไฟเลี้ยวซ้ายแสดงว่าเขาจะเข้ามาครับเราเบี่ยงออกขวาได้เลยครับเบี่ยงออกขวาได้เลยนะครับพี่ตั้มครับมีมอเตอร์ไซค์มาครับค่อยๆเบี่ยงไปช้าๆครับเดี๋ยวเขาจะหลบเองนะครับค่อยเบี่ยงมาครับอ่าพอเบี่ยงเข้ามาปุ๊บเราก็ปิดไฟเลี้ยวครับแล้วเติมคันเร่งด้วยนะเติมคันเร่งออกมาปุ๊บอย่าช้านะครับเพราะว่าคันด้านหลังเนี่ยนะครับเขาก็จะ ชนท้ายเอาถ้าเราวิ่งช้านะครับเราต้องเติมคันเร่งหน่อยนะครับเติมคันเร่งเนี่ยก็ไม่ได้เยอะนะผมวิ่งเนี่ยประมาณ ห้าสิบหกสิบ ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับอ่ะวิ่งตรงมาครับวิ่งตรงมานะครับด้านหน้าทำไมเขาเบรกกันอ่ะเราก็เหลือบดูอ๋อมันเป็นไฟแดงนะครับแล้วก็ชะลอครับเท้ายกเท้าของเราที่เบรกครับค่อยๆแตะเบรกค่อยๆแตะเบรกให้รถช้าลงครับ แตะเบรกให้รถช้าลงเรื่อยๆครับอ่าช้าลงเรื่อยๆครับ เท้าอยู่ที่เบรกนะ เหยียบเบรกให้รถช้าลงช้าลงช้าลงพอใกล้จะถึงกันข้างหน้าเราก็หยุดครับปึ๊บอ่าหยุดครับหยุดนิ่งเลยครับผมอ่ะทีนี้เราก็รอไฟแดงครับอ่ารอไฟแดงนะครับ ปึ๊บ อ่ะไฟเขียวแล้วนะครับเราก็ไหลตามนะครับไหลตามเรื่อยๆครับ ไหลตามข้างหน้าค่อยๆเติมคันเร่งไปครับค่อยๆเติมคันเร่งไป เราเป็นมือใหม่เราก็วิ่งเลนกลางก่อนนะนะครับวิ่งเลนกลางไปเรื่อยๆครับ วิ่งตามไปเรื่อยๆครับ วิ่งเลนกลางไปก่อนนะครับ ความเร็วเนี่ยครับประมาณ สี่สิบห้าสิบ เนี่ยเพื่อนๆมือใหม่ออกมาวิ่งถนนเนี่ยนะครับไม่ต้องไปวิ่งเลนขวาสุดไม่ต้องนะครับเดี๋ยวเขา ไล่เอาเดี๋ยวเขาว่าเอานะครับเนี่ยเราวิ่งเลนอ่าเลนสองเลนสามได้นะครับวิ่งเลนกลางไปเรื่อยๆเลยนะครับแล้วแต่ความเร็วที่เราใช้แต่โดยปกติความเร็วที่เราใช้ก็อยู่ประมาณ ห้าสิบหกสิบ นะ ไม่ได้เร็วมากนะครับเราเป็นมือใหม่เราก็ไม่กล้าขับรถเร็วใช่ไหมอ่าผมเข้าใจเลยนะขับรถเร็วก็กลัวครับทั้งมอเตอร์ไซค์ทั้งรถเก๋งทั้ง กระบะปาดไปปาดมาเราก็กลัวครับเราวิ่งปกติของเราเลยครับวิ่งเลนกลางเนี่ยนะครับออกมาฝึกถนนใหญ่ เนี่ยด้านหน้าฝั่งขวาใช่ไหม เนี่ยด้านหน้าฝั่งขวาว่างๆโล่งๆนะครับผมก็เข้าใจแหละเราก็ไม่ออกไปวิ่งหรอกเราก็วิ่งเลนกลางไปนะเอ้าพี่ตั้มครับไฟเหลืองครับไฟเหลืองเราต้องเบรกนะครับเหยียบเบรกครับ เบรกแล้วไฟแดงแล้วนะครับต้องเหยียบเบรกแล้วก็ปล่อยไหลนิดๆครับปล่อยไหลนิดๆปล่อยไหลนิดๆไหลไหลมาเรื่อยๆอย่าหยุดจึ๊กนะถ้าหยุดจึ๊กด้านหลังเขาอาจจะชนท้ายนะครับไหลมาช้าๆปุ๊บแล้วหยุดครับอ่าไหลมาเรื่อยๆไหลมาเรื่อยๆแล้วหยุดนะครับผมอ่าถ้าเราเจอไฟแดงปุ๊บเราชะลอดูอาการเราว่าเราไหลไปได้แค่ไหนนะครับไหลมาแล้วก็มาหยุดนะครับอย่าเบรกจนแบบหัวทิ่มหัวตำทั้งทั้งที่ด้านหน้าก็มีพื้นที่ว่างต้องดูด้วยนะดูดีๆครับเพราะถ้าเราเบรกเยอะขนาดนั้นนะครับด้านหลังเขามาเขาก็อาจจะชนท้ายเราได้เขาอาจจะเบรกไม่ทันไงนะครับเขาวิ่งมาเขาเบรกไม่ทันเขาอาจจะชนท้ายดังนั้นเราก็ดูพื้นที่ด้านหน้าว่ามันมีพื้นที่ว่างไหมแล้วก็ไหลมาเรื่อยๆไหลมาเรื่อยๆนะครับผม พี่ตั้มครับเวลาเราจอดรถติดไฟแดงเนี่ย มันมีมอเตอร์ไซค์อยู่ด้านหน้าทำไงดีครับก็ไม่ต้องทำอะไรครับอยู่เฉยๆเลย นะครับให้มอเตอร์ไซค์พอไฟเขียวใช่ไหมให้มอเตอร์ไซค์เข้าไปก่อนแล้วก็ค่อยเติมคันเร่งตามนะครับอ่าแค่นั้นเองนะครับตอนนี้เท้ารอที่เบรกเหยียบเบรกอย่างเดียวนะครับ อ่ารอรอเบรกอย่างเดียวเท้าเหยียบเบรกนะครับ แล้วก็มีสตินะ อ่าก็ค่อยให้เขารถเคลื่อนที่ไปก่อนให้มอเตอร์ไซค์วิ่งออกไปก่อนนะครับพี่ตั้มครับมันมีมอเตอร์ไซค์อยู่ด้านข้างด้วยนะถ้ามอเตอร์ไซค์ด้านข้างเราทำยังไงล่ะ เราวิ่งตรงๆเลยครับวิ่งตรงๆเลนของเราเลยนะครับ เนี่ย เขาอยู่ด้านหน้าอยู่ด้านข้างของเขาไม่เป็นไร นะครับ เรารอไฟเขียวพอไฟเขียวปุ๊บ ให้มอเตอร์ไซค์วิ่งไปก่อนแล้วก็วิ่งตามไหลตามเรื่อยๆไหลตามเรื่อยๆไม่ต้องกลัวนะนะครับ ถ้าเพื่อนๆกลัวว่าจะไปชนเขาอะไรยังไงเนี่ยวิ่งวิ่งตรงเลนของเรานะครับแล้วก็วิ่งตามมอเตอร์ไซค์ไปเรื่อยๆเลยอ่ะเดี๋ยวผมจะทำให้เพื่อนๆดูนะไฟเขียวนี้เราเดี๋ยวเราไปดูกันว่า อ่าถ้ามอเตอร์ไซค์ออกไปเนี่ยเราจะทำยังไงเพราะมือใหม่ผมรู้ครับกลัวกลัวมอเตอร์ไซค์กลัวต่างๆนานานะครับเดี๋ยวคลิปนี้ ทำให้เพื่อนๆดูเลย วิธีการขับรถ เราจอดอยู่ด้านหน้าไฟแดงเลยอยู่ด้านหน้าสุดดันมาอยู่ด้านหน้าสุดเนี่ย มือใหม่ก็เป็นมือใหม่ด้วยนะครับไม่เป็นไร เราดูนะครับดูมอเตอร์ไซค์ให้มอเตอร์ไซค์ไหลไปก่อนเราก็ไหลตามมอเตอร์ไซค์นะครับ อืม รอครับทีนี้เราก็รอไฟเขียวอย่างเดียวนะครับ ตื่นเต้นรู้ครับผมรู้ว่าเพื่อนๆมือใหม่ตื่นเต้นออกมาถนนครั้งแรกเนี่ยนะครับ ตื่นเต้น เมื่อไหร่จะไฟเขียวนะเมื่อไหร่จะไฟเขียวนะนะครับพอไฟเขียวแล้วจะทำยังไงดีนะจะทำยังไงเนี่ย คิดไปต่างๆนานาตื่นเต้นหัวใจเต้นตุบๆตุบๆตุบๆมือก็สั่นนะครับแอร์ก็เย็นๆนะครับรถใหม่ป้ายแดงออกมานี่ก็กลัวกลัวว่ามอเตอร์ไซค์ก็จะเฉียวนะครับไม่เฉียวนะไม่ต้องไปซีเรียสนะครับนิ่งๆเฉยๆนะครับรออย่างเดียวแล้วก็วิ่งขับตรงๆอย่างเดียวนะครับรอให้เขาไปก่อนแล้วก็ตามเขานะครับจะมอเตอร์ไซค์ที่อยู่ด้านข้างเขาก็จะไปด้านข้างของเขามอเตอร์ไซค์ที่อยู่ด้านหน้าเขาก็จะไปด้านหน้าเราก็แค่ขับตาม นะเราก็ขับตามเขาไปเรื่อยๆแค่นั้นเองนะครับส่วนที่อยู่ด้านข้างเนี่ยเขาก็จะไปของเขาเองเรื่อยๆนะครับเขาก็จะหาทางของเขาไปเราแค่วิ่งนิ่งๆอย่างเดียวอ่านี่คือเวลาขับรถนะครับในตัวเมือง วิ่งนิ่งๆอย่างเดียวเลยนะครับ เวลาเพื่อนๆออกมาฝึกขับตรงเนี้ย วิ่งตรงๆนิ่งๆเลยมอเตอร์ไซค์เขาจะไปของเขาเองนะครับเพียงแต่ว่าก่อนที่เราจะเปลี่ยนเลนหรือว่าเราจะเลี้ยวเข้าซอยเนี่ยดูกระจกมองข้างในทางที่เราจะไปก่อนเท่านั้นเองให้มั่นใจว่าไม่มีรถมาหรือรถมา แต่เขาอยู่ห่างๆเนี่ยเราก็สามารถเบี่ยงเลนไปได้แล้วก็อย่าลืมสำคัญเปิดไฟเลี้ยวด้วยนะครับ อ่าใครดูคลิปพี่ตั้มแล้วไม่เปิดไฟเลี้ยวนะเดี๋ยวตีมือเลยนะระวังนะครับ อ่าไฟเขียวแล้วครับผมเขาไปแล้วเราตามครับตามขับตรงๆนะขับตรงๆขับตรงๆเลยไปตรงๆครับนิ่งๆครับ ขับไปตรงๆนิ่งๆเลยนะครับอยู่เลนไหนไปเลนนั้นครับขับตรงๆนิ่งๆเลยครับอ่านะครับเห็นไหมครับขับไปตรงๆเลยครับ เพิ่มความเร็วด้วยพี่ตั้มครับ ต้องเพิ่มความเร็วด้วยเหรออ่าเพิ่มสิครับถ้าไม่เพิ่มข้างหลังเขาก็บ่นสิเราขับช้านะครับ วิ่งวิ่งประมาณเท่าไหร่พี่ตั้มก็วิ่งไปประมาณสักสามสิบสี่สิบแล้วกันนะครับอ่าโอเค ตอนนี้พี่ตั้มสี่สิบห้าแล้วอ่าสี่สิบห้าก็ค้างความเร็วแล้ววิ่งตรงไปเรื่อยๆเลยครับวิ่งตรงไปเรื่อยๆเลยนะครับเห็นไหมครับไม่ยากเลยใช่ไหมอ่าวิ่งตรงๆไปครับวิ่งตามไปครับวิ่งตรงๆไปนะครับ เพิ่มความเร็วไปเรื่อยๆนิดนึงนะครับตอนนี้ห้าสิบแล้วโหพี่ตั้มห้าสิบเลยเหรอใช่ครับวิ่งตรงไปเรื่อยๆเลยครับห้าสิบค้างไว้ครับ พี่ตั้มครับด้านหน้ามีอ่ามีไฟเบรกเลยอ่าถ้ามีไฟเบรกเราก็ดูซิว่ามันเป็นไฟแดงไหม อ่าใช่ครับพี่ตั้มครับมันเป็นไฟแดงอ่ะถ้าเป็นไฟแดงเราก็เตรียมตัวชะลอตอนนี้แต่ตอนนี้เราขับตรงๆไปก่อนนะขับตรงๆไปเรื่อยๆก่อนนะครับ อ่า อ่าถ้าเพื่อนๆมือใหม่นะบางทีเพื่อนๆเนี่ยขับรถเลนซ้ายมันก็จะมีแบบถ้าใกล้ๆพวก บี ที เอส พวกอะไรนี้มันจะมีรถจอดทางฝั่งซ้ายใช่ไหม ก็ผมแนะนำให้วิ่งเลนกลางนะนะครับพี่ตั้มวิ่งเลนกลางเหรอใช่ครับเปิดไฟเลี้ยวขวาสินะครับดูกระจกมองข้างมีรถมาไหมมีพี่ตั้มแต่มันอยู่ไกลนะอ่ะอยู่ไกลก็เบี่ยงมาสิครับเบี่ยงมาเท้ามาที่เบรกครับ นะครับเข้ามาแล้วปิดไฟเลี้ยวครับเท้ามาที่เบรกแต่เบรกเบาๆครับให้รถช้าลงค่อยๆกดลงไปค่อยๆกดลงไปให้รถช้าลงกดลงไปให้รถช้าลงปึ๊บแล้วหยุดครับปึ๊บอ่าหยุดนิ่งๆครับทีนี้ ก็วิ่งเลนกลางนะถ้าเพื่อนๆแบบออกมาฝึกขับรถแล้วฝั่งซ้ายเนี่ยนะครับฝั่งซ้ายนะมันมี รถจอดอยู่ข้างทางอะไรเยอะแยะเราก็มาวิ่งเลนกลางนะครับ เวลาเปลี่ยนเลนนะครับก็ดูกระจกมองข้างนะดูกระจกมองข้างว่ามีรถมาไหมถ้ามีรถมาเราก็ดูว่าเขาอยู่ไกลไหมนะครับเปิดไฟเลี้ยวค้างไว้แล้วก็ค่อยแหย่ไปนะครับก็ค่อยแหย่ไปถ้าเขาอยู่ไกลเนี่ยก็ค่อยเบี่ยงมาได้เลยนะครับแต่ถ้าเขาอยู่ใกล้ๆแบบก้ำๆกึ่งๆเราก็ลองนับหนึ่ง สอง สามดูว่าเขาขึ้นมาไหมถ้าเขาขึ้นมาเราก็ตรงตรงไปก่อนแล้วก็ชะลอรถถ้าเราเข้าไปใกล้นะนะครับ ตรงไปก่อนครับไฟเขียวแล้วนะครับเราจะไปนะครับรอคันหน้าเคลื่อนที่ก่อนนะ เคลื่อนที่แล้วปุ๊บเราตามครับยกออกเท้าจากเบรกแล้วกดคันเร่งครับ กดคันเร่งเพิ่มครับเพิ่มความเร็วครับนะเพิ่มความเร็วเลยครับ อ่านะครับเพิ่มความเร็วเพิ่มไปเรื่อยๆครับวิ่งตรงๆนะครับนิ่งๆเลยนะครับวิ่งนิ่งๆเลยวิ่งนิ่งๆเลย นะครับ ออกมาฝึกครับแล้วก็เวลาฝึกนะครับ จับพวงมาลัยเก้านาฬิกาสามนาฬิกาแล้วมองด้านหน้านะครับ นะครับมองด้านหน้า วิ่งตรงไปเรื่อยๆฝึกครับฝึกให้รถอยู่ในเลนนะครับดูดูรถเราจับอาการรถเรานะครับเวลาฝึกรถเราให้อยู่ในเลนอย่าไปมองตรงเส้นนะ อย่าจ้องตรงเส้นนะครับจ้องด้านหน้าเลยแล้วจับความรู้สึกว่าให้เราอยู่ตรงกลางไม่ต้องไปสนใจเส้นถ้าเรามองที่เส้นอย่างเดียวรถเราจะเฉเข้าหาเส้นนะครับดังนั้นไม่ต้องดูด้านหน้าครับดูด้านหน้าเป็นหลัก ดูด้านหน้าเป็นหลักมองไปมองหลวมๆตรงส่วนนี้หลวมๆแล้วมอง concentrate ด้านหน้านะครับโฟกัสที่ด้านหน้าครับโฟกัสที่รถคันหน้าเลยนะครับเราก็ดูดูไปปุ๊บด้านบนมีไฟเบรกไหม เออไม่ไม่ใช่มีไฟไฟแดงไหมนะครับไฟเขียวถ้าไฟเขียวเราก็วิ่งตรงๆไปพี่ตั้มครับแท็กซี่ด้านหน้ามันเบรกครับเบรกเราก็ยกคันเร่งครับ ยกคันเร่งอ่าถ้าเขาเดินหน้าไปปุ๊บเราก็ไปพี่ตั้มครับไฟเหลืองครับอ่าไฟเหลืองเราก็ยกเท้ามาเราที่เบรกครับกดเบรกลงช้าๆให้รถช้าลงกดเบรกให้รถช้าลงกดเบรกให้รถช้าลงไหลไปนิดๆไหลไปนิดๆอย่าเบรกจึ๊กนะให้รถไหลรถไหลเข้าไปใกล้แล้วก็ค่อยกดค่อยๆกดปุ๊บมาแล้วเราก็หยุดรถปุ๊บอ่าแบบนี้เลยครับแล้วก็หยุดรถปุ๊บ นะครับ พี่ตั้มตื่นเต้นจังเลยออกมาขับรถครั้งแรกอ่าเป็นทุกคนครับเนี่ยผมเพิ่งสอนเพื่อนมือใหม่นะออกมาขับรถเนี่ย วิ่งถนนนะโอ้โหตื่นเต้นแบบตื่นเต้นนะครับเดี๋ยวพอสักพักเราชินเราก็จะหายตื่นเต้นเองนะครับมันก็อาจจะใช้เวลาแล้วแต่คนนะบางคนก็ ชั่วโมงสองชั่วโมงก็หายตื่นเต้นแล้วนะครับเพราะว่า เวลาผมสอนผมก็จะคุยเรื่อยเปื่อยให้นักเรียนผ่อนคลายนะครับเวลานักเรียนผ่อนคลายแล้วก็จะหายตื่นเต้นแล้วแต่บางคนออกมาฝึกคนเดียว ก็ต้องก็ก็ก็ต้องจับตัวเองนะว่าตัวเองตื่นเต้นมากน้อยแค่ไหนพยายามรีแลกซ์สบายๆถ้าออกมาฝึกออกมาฝึกคนเดียวเปิดเพลงแต่อย่าเปิดดังนะเพราะว่าถ้าเปิดดังบางทีเราขับคร่อมเลนบ้างเขาบีบแตรไล่เราจะไม่ได้ยินบางทีเราคร่อมเลนมอเตอร์ไซค์เขาวิ่งมาข้างๆเนี่ยเขาจะบีบแตรเตือนเรานี่เราไม่ได้ยิน เขาอาจจะมาเฉี่ยวชนเราได้นะครับงั้นถ้าจะเปิดเพลงก็เปิดเพลงคลอเบาๆนะครับอ่ะ เดินหน้าไปครับเขาเดินหน้าปุ๊บเราก็เดินหน้าแล้วก็กดคันเร่งครับกดคันเร่งเพิ่มค่อยๆกดคันเร่งเพิ่ม อ่าจับความรู้สึกให้ความเร็วเพิ่มขึ้นนะครับตอนนี้สามสิบห้าแล้วกดอีกครับให้ถึงสี่สิบเลยสิบสี่แล้วครับพี่ต้น อ่าสี่สิบแล้วค้างไหมครับเพิ่มไปเรื่อยๆเพิ่มไปเรื่อยๆครับ <coughs> ไปเรื่อยๆครับวิ่งเลนกลางไปเรื่อยๆเพราะว่าถ้าเพื่อนๆวิ่งเลนกลางใช่ไหม เลนขวาเนี่ยเขาที่เขาขับเร็วๆเขาต้องการความเร็วเขาก็วิ่งไปได้ เราไม่ได้ไปขวางเขาเราก็วิ่งเลนกลางของเราไปเรื่อยๆนะครับพี่ตั้มครับข้างหน้าเขาก็ช้านะอ่ะถ้าช้าก็เราก็ทิ้งระยะ ปกติเลยแล้วก็วิ่งตามเข้าไป ไม่มีใครมาว่าเรานะเพราะว่าถ้าเราขับช้าเขาก็รู้อยู่แล้วว่าด้านหน้า ช้าเพราะคันด้านหน้านะครับ พี่ตั้มครับพี่แท็กซี่เขาคล่อมเลนนะครับพี่ตั้มครับเพราะว่าเขาหลบมอเตอร์ไซค์ไงครับเขาหลบมอเตอร์ไซค์เข้ามาเดี๋ยวเดี๋ยวจะสักพักเขาจะออกซ้ายเพราะว่าเขาต้องไปรับผู้โดยสารฝั่งซ้ายดังนั้นเขาต้องเข้าซ้ายนะครับเห็นไหมครับอ่านะครับนั่นแหละครับเราก็ขับไปเรื่อยๆพี่ตั้มครับมีไฟเบรกอ่าดูด้านบนซิไฟแดงไหมใช่ครับพี่ตั้มครับไฟแดงครับอ่าถ้าไฟแดงเราแตะเบรกเลยครับเหยียบเบรกลงเหยียบเบรกลงให้รถช้าลงเหยียบเบรกให้รถช้าลง แต่ไม่ต้องเหยียบจึกนะเหยียบปุ๊บให้รถช้าลงแล้วปล่อยไหลครับ ยกเบรกมานิดนึงแล้วปล่อยไหลครับปล่อยไหลแต่เท้าอยู่ที่เบรกนะเท้าอยู่ที่เบรกครับพอเข้าไปใกล้แล้วค่อยๆแตะเบรกค่อยๆแตะเบรกให้รถช้าลงให้จนรถหยุดนะครับปุ๊บอ่ารถหยุดปุ๊บโอเค แบบนี้ครับผมพอรถหยุดเรียบร้อยปุ๊บแล้วก็ ปล่อยมือออกจากพวงมาลัยนะครับเอามือมา กุมกัน <coughs> เอามือมากุมกันนะครับแล้วก็ เอามือเช็ดเหงื่อก่อนเอามือเช็ดที่กางเกงนะครับเอามือเช็ดกันนะครับหรือหยิบทิชชู่มาก็ได้นะครับ หายใจลึกๆทำได้ครับต้องบอกตัวเองว่าเราทำได้เราทำได้เนี่ยเราขับออกมาแล้วเราต้องทำได้ จริงๆเราก็ทำได้นะเนี่ยออกขับมาได้ระยะหนึ่งแล้วนะเนี่ยนะครับอ่าแบบนี้เลยครับ พี่ตั้มครับ ผมว่าผมเริ่มชินแล้วนะอ่าถ้าเริ่มชินปุ๊บ พรุ่งนี้ เสาร์อาทิตย์หน้า ออกมาฝึกใหม่นะครับออกมาฝึกเรื่อยๆเดี๋ยวเพื่อนๆก็จะ จับทางได้เองว่าต้องเลี้ยวยังไงเปลี่ยนเลนยังไงยูเทิร์นยังไงอะไรยังไงนะนะครับอ่า ก็ เราก็ต้องฝึกนะครับเราต้องฝึกถ้าไม่ฝึกมันก็ไม่เป็นไม่ออกมาไม่เจอปัญหาไม่รู้วิธีแก้นะครับมันก็ต้องเป็นมันก็ต้องไม่เป็น นะครับเราขับในซอยจนถนัดแล้วขับแถวหมู่บ้านวิ่งจนเซียนแล้วเลี้ยวได้แล้วก็ต้องออกมาฝึกบนถนนใหญ่นะครับเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกคนนะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆเป็นแนวทางในการออกมาฝึกขับรถบนถนนใหญ่คนเดียวนะครับถ้าเพื่อนๆดูคลิปนี้แล้วชอบนะครับอ่าพี่ตั้มครับอยากให้ทำอีกก็คอมเมนต์ด้านล่างบอกผมด้วยนะนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากเพื่อนๆกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับผมสำหรับคลิปนี้ไปแล้วละครับสวัสดีครับ
เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆครับกับการขับรถออกถนนใหญ่นะครับก็เป็นทำเป็นคลิปเป็น guideline เป็นแนวทางนะให้เพื่อนๆกล้าออกถนนใหญ่นะครับค่อยๆไปตั้งแต่เริ่มตั้งแต่เลยออกถนนใหญ่เลยนะครับผมก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับ อยากสอบถามเพิ่มเติมนะครับคอมเมนต์ด้านล่างทิ้งไว้ได้เลยหรือว่าจะไปพูดคุยกันใน Facebook กลุ่มครับเป็น Facebook กลุ่มที่ผมสร้างขึ้นมาสำหรับเพื่อนๆมือใหม่ ใครที่ยังไม่กล้าขับรถใครที่ยังถอยเข้าซองไม่ได้ใครที่ยังขาดกำลังใจนะครับจอยเข้ามาได้เลยนะครับมีเพื่อนๆมากมายอยู่ในกลุ่มนะครับคอย ตอบคำถามคอยช่วยเหลือกันเราอยู่กันแบบพี่แบบน้องนะครับใครที่ยังไม่ได้เข้ามานะครับกราบเรียนเชิญครับผมจอยเข้ามาได้เลยนะครับไว้เจอกันใน Facebook Group นะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่อยากเรียนขับรถกับพี่ตั้มก็นะครับด้านล่างนี้มีทั้ง ไอ ดี ไลน์ แล้วก็เบอร์โทรถามว่าสามารถนะครับสามารถ ไลน์เข้ามาสอบถามได้เลยนะครับถ้าโทรมาแล้วผมไม่รับสายหมายความว่าผมสอนนักเรียนอยู่นะนะครับก็ขออนุญาตไม่รับสายนะนะครับผมก็ทิ้งข้อความใน ไอ ดี ไลน์ ไว้เดี๋ยวผมตอบกลับนะครับผมส่วนเพื่อนๆคนไหนที่เข้ามาแล้วเจอคลิปนี้เป็นครั้งแรกหรือว่าเจอช่องพี่ตั้มครั้งนี้เป็นครั้งแรกแล้วชอบคลิปนี้นะครับอยากติดตามก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดปุ่มกระดิ่งครับข้างปุ่ม Subscribe นะครับก็จะเป็นการแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่ๆเข้ามาเพื่อนๆก็จะได้ไม่พลาดทริคดีๆเคล็ดลับดีๆครับสำหรับวันนี้ก็ต้องไปแล้วละครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ อย่าลืมเปิดไฟเลี้ยวกันนะครับ ไปเลยครับผมเจอกันครับ